ตอนนี้จะมีให้เลือกสีเหลืองกับสี turquoise ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า turquoise turquoise ตัวนี้รองรับเกมคอนโซลเก่าๆค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ ของมันต้องมี <laughs> คือเกมสมัยก่อนภาพมันไม่ได้สวยเหมือนปัจจุบันนะ แต่เวลาที่เราเอามาเล่นน่ะบางทีมันนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ นอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่อง turquoise ผมไปหาเครื่องเล่นเกม retrohandheld ก็คือเครื่องเล่นเกมแบบย้อนยุค นั่นก็คือ Anbernic RG505 รูปทรงผมว่าดูสวยแล้วก็ดูทันสมัยนะ พอดีผมเห็นบางเกมที่เขาทดสอบแบบ เฮ้ย เป็นเกมที่เราอยากเล่น ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนตอนเราเด็กๆ เคยเล่นเกมแนวพวกนี้ มันมีความแบบคิดถึงอะแบบเฮ้ยอยากจะลองเล่น ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยติดตามผมจะรู้ดีว่า ผมเคยเอามือถือมาลงอีมูแล้วก็เล่นเกมในเครื่องเพย์แต่ผมจะบอกว่าเวลาโหลดเกมโคตรยากเลย โหลดเกมยากมากไหนจะเรื่องของโฆษณาเราต้องกดข้ามกดอะไรกว่าจะโหลดได้แต่ละเกม ซึ่งใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แต่ถ้าใครอยากเล่นโดยที่ไม่อยากยุ่งยากอะไรเหมือนผมนะ นี่ผมแนะนำตัวนี้เลยนะ Anbernic RG505 ใหม่ เครื่องเล่นเกมมือถือ Android 12 ตัวนี้ใช้ Unisoc Tiger T618 ในส่วนของ T618 สเปคจะใกล้เคียงกับ Helio G88 ก็ลองดูคะแนนที่ผมขึ้นให้ดูนะ สิ่งที่ควรอ่านสำหรับคนซื้อพร้อมเมมเกม SD card ขนาด SD card 256 กิก จะเน้นเกมพวก PS1 PSP และ PS2 หน้าจอสัมผัส OLED ขนาด 4.95 นิ้ว ความละเอียด 960 คูณ 544 แรม 4 กิก LPDDR4X ตัวนี้รองรับเกมคอนโซลเก่าๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เท่าที่ผมดูนี่น่าจะครบเลยนะครับ พูดตามตรงนะ เห็นแล้วแบบ เฮ้ย ของมันต้องมี <laughs> ก่อนหน้านี้ผมซื้อเครื่องเล่นเกมมือถือตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆขนาดนี้มานั่งกดเล่นเกมมาริโอเนี่ย น่าจะไม่มียี่ห้อนะ เล่นแบบไม่ถึงเดือนน่ะ ไปซะแล้ว อย่างนี้ บินไปซะแล้ว ผมมาหาข้อมูลเจอยี่ห้อ Anbernic ของเครื่องเล่นเกมเรโทรนี่ติดอันดับ top เลยนะ นี่ถ้าใครจะซื้อแนะนำซื้อจากที่ร้านนี้นะครับ ทุกคนดูนะ โอ้โห เกมพกพาเยอะมาก เป็นเกมแนว retrohandheld นะครับ ดูสิ โอ้โห มีหลายแบบอะ่ะ ข้อดีของการซื้อสินค้าจากร้านนี้ รับประกันคุณภาพของแท้ 100% มั่นใจบริการจัดส่งรวดเร็ว ศูนย์บริการในไทยรับประกันสินค้า 1 ปี บริการหลังการขายเปลี่ยนสินค้าได้ภายใน 7 วัน อันนี้คือของทางร้านนะครับ แล้วก็เขาจะมีเงื่อนไขในการรับประกันต่างๆนะ นี่ตามนี้เลย ลองกดเข้าไปดูก่อนนะครับ ผมเพิ่งสั่งแท็บเล็ตของร้านนี้ไป แล้วก็สินค้าก็ได้ครบถ้วน เขามีของแถมเพิ่มให้ด้วยนะ ตอนนี้จะมีให้เลือกสีเหลืองกับสี turquoise ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า turquoise turquoise สำหรับเครื่องเปล่าราคาที่ผมได้มานะตอนนี้ 5,890 บาท ถ้าซื้อพร้อมเมมและเขาลงเกมให้ 8,000 กว่าเกมนะ 6,299 บาท แต่ถ้าเราซื้อ 256 กิกเกมที่ได้มา 11,000 เกมขึ้นไปนะครับ 11,000 เกมบวก แล้วก็เมื่อกี้เขาเน้นย้ำว่าถ้าซื้อเมมขนาดนี้จะเน้นเกมพวก PS1 PSP และ PS2 มีหลายเกมนี่อยากลองเลยแนว Street Fighter เนี่ย Street Fighter Tekken หรือว่า Final Fantasy 7 แต่เดี๋ยวถ้าได้เครื่องมาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู ก็กดเพิ่มไป เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินที่แอป Shopee กัน เพราะว่าจ่ายเงินในแอป Shopee จ่ายได้ราคาถูกกว่า เพราะว่าสามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ ไปดูกัน ตอนนี้ผมได้โค้ดส่วนลดจากร้านค้า 198 บาท ตรงนี้เลยนะ ส่วนลดร้านค้า 3% ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 6,419 บาท มีโค้ดส่วนลดของ Shopee นี่คืนเงิน 15% เป็น coin นะครับ กดไป แล้วผมมี coin ส่วนลดของ Shopee อีกกดไป เอาให้หมด ดูสิ จะได้ราคาที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ สรุปนะ ราคาที่ผมจะต้องจ่ายนะ 6,148 บาท และเมื่อรับสินค้าเสร็จปุ๊บ ผมจะได้รับ coin อีก 916 บาท เหลือประมาณเท่าไหร่เนี่ย เหลือประมาณ 5,200 เท่านั้นเองทุกคน โอเค กดสั่งซื้อ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ราคาของตัวเครื่องจริงๆที่ผมซื้อแล้วก็หักคอยที่จะได้รับมา 5,231 บาท 35 สตางค์ ตีเป็น 5,232 โดยรวมที่ผมต้องจ่ายแล้วก็ได้รับมาก็ 5,200 5,232 บาท ก็ถือว่า ลองดูนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวอยากได้แบบนี้มานานแล้วนะครับ อยากมาลองเล่น อยากมาลองนึกถึงอดีต คือเกมสมัยก่อนภาพมันไม่ได้สวยเหมือนปัจจุบันนะ แต่เวลาที่เราเอามาเล่นอ่ะ บางทีมันนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะ บางเครื่องนะ ผมต้องไปนั่งเล่นร้านเกมอ่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มี เครื่องพวกนี้ ต้องไปเล่นร้านเกม นอกเรื่องนอกเรื่องนอกเรื่อง ถ้าใครสนใจตัวเดียวกับที่ผมสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็จะมีลิงก์ร้าน มีลิงก์ใน Lazada ลิงก์ใน Shopee อันนี้ผมสั่งซื้อจากใน Shopee นะ เพราะว่าบางช่วงใน Shopee เขาก็ทำราคาได้ดีกว่า บางช่วงก็จะมีโปรใน Lazada เราเป็นผู้บริโภค เราก็เลือกเอาที่ไหนถูก เราก็ซื้อจากที่นั่น แต่ที่ผมเลือกเนี่ย ผมเลือกที่ร้านก่อนนะ นี่เลือกจากร้านนี้ Gadgetdoor สินค้า 100% นี่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Anbernic Brand Product in Thailand เลยนะ โอ้โห ก็น่าจะสบายใจได้นะครับ ในส่วนของวันที่ 6 เดือน 6 ก็จะมีแคมเปญใหญ่เกี่ยวกับการช้อปปิ้งออนไลน์ ก็คือเป็นโปรวันคู่วันที่ 6 เดือน 6 โค้ดส่วนลดเยอะมาก ร้านค้าต่างๆ นี่มี flash sale มีลดราคาแข่งกันเรียกว่าขายกันแบบไม่เอากำไรอ่ะ และยังมีคูปองของแพลตฟอร์มต่างๆ ของ Shopee ของ Lazada มาช่วยกันลดอีก บอกได้เลยว่าถ้าซื้อวันที่ 6 เดือน 6 คุณอาจจะได้ราคาถูกกว่าของผมอีกโห ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสินค้าจากร้านนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ช่องทางการติดต่อร้านค้านี่เดี๋ยวผมขึ้นเพจเขาให้ก็แล้วกัน ถ้าใครซื้อสินค้าจากร้านของเขาก็จะมีโบชัวนะครับ ก็จะมีโบชัวมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อต่างๆ นานาอุ่นใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าผมได้เครื่อง Anbernic RG505 จะรีบทำรีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าเครื่องที่ได้มาเป็นอย่างไรบ้าง เล่นเกมแนวไหนคอนโซลไหนได้บ้าง เดี๋ยวมาดูกัน